สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านครับผมผมอยู่ในส่วนของสวนลำไยเนี่ยนะฮะ แล้วก็ลำไยเนี่ยอายุเพียงเก้าปีเองนะแล้วก็เมื่อกี้นี้อ่าผมเห็นผู้รับเหมาเนาะซึ่งเป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ย อ่าก็มาเดินดูในส่วนของลำไยเอ่อความรู้ใหม่ครับตอนแรกผมนึกว่าลำไยเนี่ยพอมันเก็บผลผลิตได้แล้วเนี่ยมันจะมีการซื้อขายกันไม่ใช่ครับลำไยมันออกมาเนี่ยลูกประมาณนี้เนี่ยเนี่ยประมาณนี้นะฮะ อ่าเขาก็มาจับมาจองกันแล้วฮะแล้วก็เจ้าของสวนก็เสนอราคาไปที่พ่อค้าคนกลางส่วนสวนเนี่ยเจ้าของเอ่อทรัพย์เนี่ยหรือเจ้าของสวนเนี่ยเสนอไปอยู่ที่ สามแสน เนาะของลำไยและผลผลิตที่มีอยู่เนี่ยลำไยทั้งหมดสองร้อยสี่สิบต้นนะฮะเจ้าของสวนเนี่ยเสนอไปอยู่ที่ สามแสน อ่าพออีกประมาณสักสองเดือนเนี่ยอ่าพอลำไยเก็บได้แล้วเนี่ยคนที่เขาเป็นผู้ซื้อเนี่ยเขาจะเอาคนของเขาเนี่ยอ่ามาเก็บผลผลิตที่สวนอ่าแล้วก็ถามว่าที่ดินแปลงนี้ดียังไง นี่เลยครับ แม่น้ำตูดครับเนี่ยนะฮะข้างหลังเป็นแม่น้ำตูด เนี่ยแม่น้ำเนี่ยล้อมรอบแปลงที่ดินเลยเนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่กับอีกร้อยสองตารางวาพิกัดนั้นอยู่ที่ตำบลทาทุ่งหลวง อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนครับผม
ไปแล้ว
จุดเช็คอินจุดเช็คอิน รักเบ่งบาน ที่สะพานทาขาวชมพู สองสี่หกสองครับอุโมงค์ขุนตาล สองสี่หกหนึ่งเนี่ยครับ ก็เป็นการเจาะภูเขาทั้งลูกเลยเนี่ยนะฮะก็เป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งของเอ่อลำพูนเนาะ อ่าแล้วก็เป็นเขตรอยต่อระหว่างลำปางและลำพูนเนี่ยนะฮะ สวัสดีครับผมสวัสดีทุกทุกท่านครับผม อ่าวันนี้ผมอยู่ที่สวนลำไยเนี่ยนะฮะเนี่ยดูดิ แล้วด้านหลังเนี่ยล้อมรอบไปด้วยวิวเขาเลยนะ เนี่ยครับ วันนี้ผมเพิ่งเห็นแดดนะเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามพระอาทิตย์อยู่ตรงเนี้ย ก็แสดงว่าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้เนาะแล้วก็แปลงที่ดินอยู่ตรงนี้นะขวามือผมเนี่ย อ่าแล้วก็เมื่อกี้นี้อ่าปรากฏว่า ผู้ซื้อผู้ซื้อลำไย ผมก็เพิ่งรู้นะฮะว่า ลำไยเนี่ยตอนที่เขาออกลูกเนี่ย เออออกลูกเล็กๆเนี่ยนะฮะ เขามาทำการซื้อทำการจองกันแล้วเนาะ เออผมก็นึกว่าอ่าลำไยช่วงที่กำลังเก็บเกี่ยวน่ะซึ่งมันเป็นลูกแล้วมันพร้อมรับประทานน่ะผมก็นึกว่าเขาไปซื้อขายกันตอนนั้นไม่ใช่ครับ เนี่ยตอนที่มันออกลูกลักษณะเนี้ยเขาจะมาเดินดูรอบๆสวนเนาะอ่าแล้วทีเนี้ยเจ้าของสวนก็เสนอไปว่าของตัวเองประมาณกี่ไร่แล้วลำไยเนี่ยมันติดเยอะไหมอ่าทีนี้อ่าผู้ซื้อเขาจะมาเดินเลาะดู อ่าเขาก็มาเดินดูได้หลายสวนนี่แหละ เออผมก็เพิ่งทราบเนี่ยครับเออถ้าเกิดว่าผมไม่เห็นผู้ซื้อเนี่ยผมก็จะไม่ทราบเนาะ เออเป็นความรู้ใหม่ครับอืม ผมก็นึกว่าเขามาซื้อขายกันตอนที่ลำไยมันออกลูกแล้วก็พร้อมรับประทานแล้วผมก็นึกว่าประมาณนั้น อ่ะ มาครับตรงนี้จะเป็นทางสาธารณะนะ ขวามือเป็นสวนสักหมดเลยดูดิ โอ้โหฮารุฮาลาผมว่าน่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบ ไร่แน่เลย เนี่ยมันเยอะมากเลยนะแล้วก็แปลงที่ดินตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ทั้งหมดเลย เอ่อแปลงที่ดินเนี่ย ตามโฉนดแล้วเนี่ยห้าไร่กับอีกหนึ่งร้อยสองตารางวานะ เนี่ยครับก็ตรงนี้เจ้าของบอกว่าหาหมุดไม่เจอ เออเขาใช้รถไถไงเออมาบางทีหมุดมันอาจจะหลุดเนี่ยแต่เสามันยังคงอยู่เนี่ยนะฮะ แล้วก็ตรงเนี้ยตรงไปถึงนู่นเลยด้านหลังเนี่ยจะเป็นแม่น้ำตูดนะฮะ เนี่ยความลึกจากตรงเนี้ยไปถึงเอ่อท้ายแปลงเนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรนะครับ ส่วนตรงเนี้ย เออมันก็จะไปสุดท้ายแปลงเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสามร้อยเมตรแน่เลยไปสุดนู่นนะฮะเนี่ยตามทางนี้ไปแล้วก็ที่ดินแปลงนี้เป็นแปลงสุดท้ายเพราะว่าเอ่อพอเลยจากที่ดินแปลงนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็นแม่น้ำตูดแล้วฮะ นี่ เห็นไหมเนี่ย ลำไย พอมันเริ่มออกก็มีคนมาจับจองเออเจ้าของเนี่ยที่ผมสอบถามนะ อ่าเขาแจ้งไปที่สามแสนนะ อ่าในราคาเนี่ยนะฮะให้กับพ่อค้าอ่าคนกลางเนี่ยอ่าเขาเอ่อมาดู อ่าเนี่ยลำไยลูกประมาณเนี่ย เนี่ยเขามาจับจองกันแล้วอะแล้วก็ถึงเวลา อ่าพอลำไยเนี่ยมันพร้อมจะรับประทานแล้วเนี่ยเขาก็เอาคนของเขาเนี่ยมามาเก็บเนาะ เนี่ยมาสุดด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นป่านะตรงนี้เป็นแม่น้ำตูด อ่าแล้วถามว่าภายในแปลงมีลำไยกี่ต้นทั้งหมดสองร้อยสี่สิบต้นนะครับ อายุลำไยอ่าต้นประมาณนี้นะเก้าปีนะ เห็นไหม ก็ยังให้ผลผลิต อีกหลายปีเลยนะฮะ นี่แนวเขตอยู่นี่เห็นไหม ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเนี่ยมันรกนะผมเดินไปไม่ได้นะเนี่ยตรงนี้จะเป็นแม่น้ำตูดนะครับเนี่ยตรงเนี้ย แล้วน้ำไม่แห้งด้วยนะ นี่แล้วก็ภายในแปลง มีเจาะบ่อบาดาลไว้แล้วนะครับ บ่อบาดาลมีเจาะไว้หนึ่งบ่อ แล้วก็แม่น้ำตูดเนี่ยสามารถอ่ะดึงแม่น้ำเนี่ยเอามาใช้ในส่วนของแปลงที่ดินได้เลย นี่เห็นไหม ลำไยเก้าปีเห็นปะ บางต้นเนี่ยถ้าเกิดมันต้นเล็กเนี่ยเจ้าของเขาปลูกแซมนะ เนี่ยเห็นไหมอันนี้ผมเดินอยู่ท้ายแปลงนะตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับ ในยอมแล้วว่าลำไยดกมากเลย ราคาเจ้าของเปิดไปที่ สองล้านห้านะครับทั้งหมดห้าไร่กับอีก ร้อยสองตารางวา เนี่ยตรงนี้ก็ดกนะเห็นไหม เนี่ยคือถ้ามันหลุดป่าไปเนี่ยตรงเนี้ยเป็นแม่น้ำตูดนะ นี่อันนี้คุณลุงเข้ามาตัดมาสางเนี่ย นี่ เห็นไหม เนี่ยมันเริ่มออกแล้วอะ ปึ๊บ ด้านหลังเป็นวิวภูเขาสวยงามโอ้โหนี่ยิ่งดกเลย เนี่ยดูดิ ป๊าบ นี่ เจ้าของสวนบอกว่าอีกประมาณ สองสาม เดือนเนี่ยก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้ว อ่าก็น่าจะเข้าสู่ตลาดได้แล้วครับเนี่ย เนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดไหม อ่าแล้วข้อดีคือ ลำไยยังให้ผลผลิตกับเราเนี่ยได้อีกหลายปีเลย อ่าเพราะอายุลำไยเนี่ยแค่เก้าปีเองนะ อ่าแล้ว โฉนดเนี่ยเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับเออเนี่ยส่วนต้น อันนี้คือเขาปลูกแซม อ่าต้นนี้น่าจะประมาณ สี่ห้า ปีได้ประมาณนี้นะฮะ ต้นยังเล็กอยู่เลย แล้วถามว่าดินดีไหมดินมันเป็นดินร่วนปนทรายนะครับเนี่ย เออมันร่วนซุยมากเลยนะ อันนี้เออคุณลุงเขามารับจ้างตัดถางเนี่ยนะฮะ อ่าส่วนใหญ่แล้วถ้า เป็นในส่วนของชาวไร่ชาวนาชาวสวนเนี่ย ส่วนใหญ่ในหมู่บ้านเนี่ยจะมีอ่าคุณลุง อ่าที่เขารับจ้างตัด อ่าไม่ว่าจะเป็นการตัด ในส่วนของอ่าต้นลำไยอายุ สามสิบสี่สิบ ปีเนี่ย รับจ้างตัดเพื่อเอาไปทำฟืน แล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยอ่าถ้ามีหญ้ามีอะไรพวกนี้เราก็สามารถให้คุณลุงเนี่ยเข้ามาตัดได้เลยคือเหมาเหมากันไปเลย เห็นไหมนี่ โอ้โหดกมากเลยครับเห็นไหม เนี่ยแล้วก็เกษตรกรเห็นไหมเข้าไม้มาค้ำยัน เพราะว่ากิ่งมันเริ่มออกมาเนี่ยแล้วลูกมันเริ่มดกเนี่ย บางทีถ้าเกิดว่าน้ำหนักมันเยอะเนี่ยกิ่งมันก็จะหักนะ นี่ดูดิโอ้โหอย่างดกอ่ะ เนี่ยดู เห็นไหมแล้วก็ตรงเนี้ย ด้านข้างที่เป็นป่าเนี่ยนะฮะ เออแม่น้ำตูดเนี่ยคือมันล้อมรอบแปลงที่ดินเลยนะมานี่เลยนะแต่หญ้ามันขึ้นสูง อ่าเดี๋ยวผมจะให้อ่าท่านผู้ชม มาชมในส่วนของ น้ำตูด แล้วก็เขามีวางท่อแล้วก็ลำไยทุกต้นเนี่ย มีการวางสปริงเกอร์แล้วนะเรียบร้อย เนี่ยมันเป็นป่าเห็นน้ำไหม ปึ๊บ เนี่ยเห็นน้ำไหมครับ นู่นน่ะเห็นไหม เนี่ยแม่น้ำตูด อ่าก็ มาถึงตรงนี้ก็จะสุดแปลงที่ดินละฝั่งนู้นก็เป็นของเพื่อนบ้านละ เนี่ยก็แปลงที่ดินแปลงนี้ก็คือ อยู่ท้ายเขาเลยอ่าแต่ข้อดีคือติดกับ น้ำตูดครับนี่เป็นไงครับ อ่าย้ำราคาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ราคายกแปลงอยู่ที่ สองล้านห้าทั้งหมดห้าไร่กับอีกหนึ่งร้อยสองตารางวา เนี่ยนะครับแล้วก็ดูวิวภูเขาเดี๋ยวโอ้โหเป็นไงครับปึ๊บ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในส่วนของราคา ผมขายในราคาเจ้าของทั้งหมดนะฮะผมไม่มีบวกไม่มีเทิร์นนะ อ่าแล้วก็ในส่วนของเนี่ยลำไยต้นน้อยๆอย่างเงี้ยประมาณ สามสี่ ปีเนี่ยนะฮะเขาปลูกแซม นี่บางทีมันตายอย่างเงี้ย เกษตรกรเขาก็ต้องปลูกแซมเนาะ เห็นไหมแล้วก็ใต้ต้นอ่ะอย่างที่ผมแจ้งตะกี้นี้ มีการวางสปริงเกอร์แล้ววางทุกต้นเลยนะเห็นไหม อ่าวางสปริงเกอร์แล้วเรียบร้อย แค่สับคัทเอาท์ ระบบน้ำก็ทำงานทันทีเลย อันนี้คุณลุงเขาเพิ่งมาตัดเนี่ย เออมันได้ฝนแล้วเออหญ้ามันขึ้นไวมากเลย เนี่ยครับดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ย กิ่งมันมาเงี้ยใช่ไหมเนี่ยมันต้องมีไม้ค้ำ ถ้าไม่มีไม้ค้ำมันก็จะล้มมาอย่างเงี้ยเห็นไหม เนี่ย โอ้เดี๋ยวยอมรับว่าดกมากครับเนี่ยดูดิโอ้โหสุดยอดเลย อีกประมาณสักสองสามเดือนเนี่ยก็เก็บผลผลิตได้แล้วครับอันนี้ลูกมันยังเล็กอยู่นะ นี่ก็อย่างที่ผมแจ้งตะกี้เนี่ยครับ ว่าอ่าลำไยที่มันออกมาประมาณเนี้ย ผู้รับเหมาเนี่ยหรือผู้รับซื้อที่เป็นพ่อค้าคนกลางเนี่ยเขาก็ออกเดินตามสวนแล้วครับอ่าเพื่อที่จะจับจองเนาะพอถึงเวลาลำไยเก็บผลผลิตได้เนี่ยเขาก็มาจัดการเก็บผลผลิตกันเอง เนี่ยนะฮะเห็นไหมโอ้โห ปึ๊บ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ดกครับเห็นไหมเนี่ยดูดิ โอ้โห ดกดกดก เออเวลาตอนนี้เป็นเวลาสามโมงกว่า ก็พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับก็แสดงว่าตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้น ขึ้นฝั่งตรงแม่น้ำนะครับแม่น้ำตูดนะครับเพราะแม่น้ำนี่จะล้อมรอบเลย แล้วก็แปลงที่ดินก็มาสุดตรงนี้แล้วด้านข้างจะเป็นสวนสักนะครับ ปีหนึ่งเก็บผลผลิตได้ประมาณสองแสนสามแสนเนี่ย เอ่อท่านผู้ชมคิดว่าไงครับคิดว่าคุ้มไหม อ่าลำไยทั้งหมดสองร้อยสี่สิบต้นน่ะ แล้วก็อายุลำไยเนี่ยเพียงแค่เก้าปีเองเพราะฉะนั้นเนี่ยลำไยยัง ทำผลผลิตให้เราอีกหลายปีนะครับ นี่จะเป็นสวนสักอันนี้ผมอยู่สุดแปลงที่ดินแล้วครับตรงนี้จะเป็นแม่น้ำตูดเนี่ยนะฮะ นี่สุดแปลงที่ดินแล้วครับ แล้วเราก็หันหน้าไปปุ๊บตรงนี้คือ เป็นสวนลำไยของเรา แล้วก็เนี่ยที่ที่ผมเดินมาผมเริ่มจากจุดนู้นเนาะ ผมว่าน่าจะประมาณสามร้อยเมตรแน่เลย เนี่ยแล้วรูปแปลงที่ดินเนี่ย เออเดี๋ยวผมจะ ขึ้น ในส่วนของ โฉนดให้ชมเนาะ รูปแปลงที่ดินมันคล้ายๆถุงทองนะผมว่ารูปแปลงที่ดินมันก็สวยเหมือนกันนะคือหมายความว่าตรงตรงทางเข้าตรงนู้นนะมันจะแคบจากนั้นเสร็จมันก็จะมาบานตรงนี้ครับ บานตรงนี้แล้วด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของน้ำตูดเนี่ยนะฮะ นี่เป็นไงครับโอ้โห ดีงาม ดีงามพระรามเก้า อ่าโอเคครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมหรือเพื่อนพี่ๆเนี่ยที่กำลังมองหาในส่วนของ เอ่อแปลงที่ดินหรืออาจจะเป็นสวนลำไยเนี่ยอ่า ก็ลองมาชมแปลงนี้ดูนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าท่าน ผู้ชม มีความประสงค์ ที่จะมาชมในส่วนของที่ดินแปลงนี้ก็แจ้งล่วงหน้าเนาะแล้วในส่วนของแรกๆเนี่ยบางทีเกี่ยวกับลำไยเนี่ยเรายังไม่ทราบว่าวิธีการดูแลต้องดูแลยังไงบ้างเนี่ย ในส่วนของเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาก็จะช่วยดูแลให้นะ แล้วก็เอ่อถ้าเกิดเราไม่ทำเนี่ยเราก็สามารถจ้าง เจ้าของสวนนี่แหละเออเพราะว่าหลายท่านที่เป็นในส่วนของท่านผู้ชมหรือ เอฟ ซี เนี่ยที่มาซื้อในส่วนของสวนลำไยเนี่ยอย่างบางท่านก็จ้างเจ้าของสวนเนาะดูแล ดูแลในสวนของตัวเองเนี่ยแหละฮะแล้วก็กินเงินเดือนไปแล้วก็ผลผลิตที่ได้มาก็เออคุยเป็นเปอร์เซ็นต์หรือสัดส่วนกันไปเงี้ยผมถือว่ามันก็โอเคเนาะมันก็เป็นการลงทุนชนิดหนึ่งซึ่ง เออเรารักแล้วเราก็ชอบในส่วนของเกษตรเนี่ยก็เรียนเชิญนะฮะแล้วทางเหนือเนี่ยอากาศมันดีพูดถึงเนี่ย เนี่ยนะครับแล้วตอนนี้ราคาลำไยมันก็กลับมาในราคาที่ดีเหมือนเดิมอ่ะแต่ก่อนหน้านั้นยอมรับว่าราคาลำไยเนี่ยค่อนข้างที่จะร่วงเพราะว่ามันเจอปัญหาโควิดแล้วก็ส่งออกไม่ได้ นี่แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำตูดเห็นไหมนี่ ตรงนี้ก็พอจะเห็นแปลง ในส่วนของแม่น้ำไหมครับนี่นี่นี่เห็นไหม อ่า โอเคครับผมเดี๋ยวเราชมภาพมุมสูงครับผมสวัสดีครับ